เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัด Podcast
ตอนเด็กอะเราเติบโตมาการถูกปลูกฝังว่า พลังงานเนี่ยใช้แล้วมีวันหมดไป แต่เราว่านะตอนนั้นที่เราเด็กอะเราไม่ได้เข้าใจซะทีเดียวหรอกว่าพลังงานที่ว่าคืออะไรเราก็เข้าใจในแบบเด็กๆว่าอ๋อประหยัดพลังงานก็คือประหยัดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้ดวงไหนเนี่ยไม่ใช้ก็ปิดแต่ที่บ้านดิฉันค่ะจะมีอยู่คนหนึ่งที่ใช้ไฟแล้วไม่ชอบปิด
ผมก็ไม่ค่อยปิดและเจวี่เขาชอบบ่นว่าไม่ปิดไฟไม่ปิดไฟ
ก็ดวงไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดโดยเฉพาะไฟห้องน้ำ
ไฟห้องน้ำหลายคนเลยที่จริงที่บ้านน่ะก็ตอนเด็กๆอ่ะเราจะจำมาเลยว่าพลังงานใช้แล้วหมดไปเวลาโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับประหยัดพลังงานแทรกเข้าไปตลอด
แม้กระทั่งงานกีฬาสีอะมันจะต้องมีขบวนพาเหรดแล้วจำได้ว่ามีอยู่ปีหนึ่งเป็นปีที่น่าจะเป็นการรณรงค์ครั้งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานก็จะให้เด็กประถมตัวเล็กๆอะ ตอนรุ่นเจนะใช้ใบไม้ ใบมะม่วงใบตองแต่งตัวแล้วก็ถือป้ายช่วยกันประหยัดพลังงาน
อีกอันที่ฮิตมากก็คือเอาพวกกล่องนมเอาขวดน้ำมาทำเป็นชุดเดินขบวนพาเหรดกันก็น่ารักดี
เราว่านั่นก็เป็นวิธีการปลูกฝังในทางหนึ่งนะซึ่งส่วนตัวจวคิดว่าได้ผลไหม
มันได้ผลไหมมันอาจจะไม่ 100% แต่ถามว่าอย่างน้อยมันเป็นการปลูกฝังเหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในเด็กอ่ะเขาได้ยินตั้งแต่เด็กๆเลยว่าพลังงานใช้แล้วหมดไปเขาก็จะจำไปอย่างนี้พอโตขึ้นเขาก็อาจจะยังมีจิตสำนึกตรงนี้อยู่ในการที่ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าได้
ก็เหมือนกับเราที่เจอขบวนพาเหรดอันนั้นมาตั้งแต่เด็กดิฉันก็เลยนั่งไล่ปิดไฟดวงที่ไม่ได้ใช้ในบ้านเราเองรวมถึงแม้กระทั่งทุกคนอะคือรู้แหละว่าพลังงานอะใช้แล้วยังไงก็มีวันหมดไปแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักจริงๆนี่ว่าตัวพลังงานที่ว่าเนี่ยคืออะไรเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วอยู่ตรงไหนในชีวิตประจำวันเราบ้าง
งั้นวันนี้เรามายกตัวอย่างแล้วกัน
อันนี้เลคเชอร์ไหม
อันนี้ก็เรียกว่าสบายๆ แต่ถ้าเกิดจะเตรียมสมุดปากกาจดนิดนึงก็ได้เหมือนกัน
ก็อารมณ์แบบวิชา101
เราจะมาว่าด้วยพลังงาน 101 กัน โดยพลังงานที่จะยกมาเล่าวันนี้เราจะเล่าเรื่องก๊าซธรรมชาติ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำความรู้จักก่อนหรือเปล่าว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยคืออะไร
ก๊าซธรรมชาติหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก เรา พูดแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังก่อนแล้วกันก็คือ ก๊าซธรรมชาติมันคือฟอสซิลซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันอยู่ในธรรมชาติแล้วแปรสถานะเป็นก๊าซซึ่งเราจะเอามาใช้ประโยชน์กัน
แล้วเขาใช้เวลาทับถมกันนานไหม10 20 30 40
10 20 30 40ผมชอบขึ้นเรือ
ผมชอบขึ้นรถ ผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
แล้วสรุปใช้เวลาทับถมกันนานแค่ไหน
ใช้เวลาทับถมกันเป็นร้อยล้านปี คือซากพืชซากสัตว์ที่เป็นฟอสซิลเนี่ยทับถมกันอยู่ในชั้นตะกอนดินเลนจนกระทั่งถึงเวลาที่พื้นผิวโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงชั้นดินตรงนั้นทรุดตัวลง ลงไปจนถึงบริเวณที่ได้รับความกดดันของผิวโลกและก็ความร้อนจากพื้นผิวโลก มันถึงจะทำให้ฟอสซิลทั้งหลายที่เราพูดถึงเนี่ยแปรสถานะเป็นก๊าซได้
ถ้าอย่างนั้นเจ๊ถามแบบง่ายๆถ้าเป็นพวกซากใบไม้หรือซากอาหารซากพืชซากสัตว์ ที่กองกันอยู่บนพื้นดินเนี่ยและทับถมกันลงไปลงไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเวลา100 ล้านปีเหมือนกันจะสามารถกลายเป็นก๊าซได้ไหม
เป็นไปได้นะถ้าไม่โดนกวาดทิ้งไปก่อน แต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่างไม่ใช่แค่การทับถมอย่างเดียวที่เราเล่าไปมันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างนะทั้งโดนกดทับทั้งได้รับความร้อนแล้วก็มีเวลามากพอที่จะแปลเป็นก๊าซได้ด้วย
ถึงจะกลายเป็นก๊าซธรรมชาติในที่สุด
ถูกต้อง
แล้วการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เนี่ยกลายเป็นก๊าซธรรมชาติ แล้วการทับถมกันของความเสียใจล่ะกลายเป็นอะไร
มันก็จะกลายเป็นความรู้สึกเฉยเมยไปในที่สุด
เศร้าอะ แล้วอย่างเงี้ยในไทยอะเรามีแหล่งก๊าซธรรมชาติอย่างที่เล่ามาตอนต้นอยู่บ้างไหม
ก็จะมีหลักๆอยู่2แหล่ง แบ่งเป็นบนบกกับในทะเลบนบกจะอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ในทะเลจะอยู่ที่บริเวณอ่าวไทย
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่ขอนแก่นเนี่ยมีการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลา100 ล้านปีเลยสิ
คือบริเวณภาคอีสานของไทยโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เป็นร้อยๆล้านปีแล้วถึงขนาดว่าเราเคยเจอฟอสซิลไดโนเสาร์ที่จังหวัดขอนแก่นด้วยซ้ำ
มนุษย์เก่งมากเลยนะที่รู้ว่าเราสามารถเอาสิ่งเนี้ยมาใช้ได้ แต่ที่อยากรู้ก็คือมนุษย์รู้ได้ยังไงว่าเราสามารถนำสิ่งนั้นมาใช้เป็นพลังงานได้
อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์จริงๆก็คือเมื่อก่อนเราคงไม่รู้แต่โลกเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติวิทยาศาสตร์คือมันเป็นช่วงที่โลกเข้าสู่สมัยใหม่เขาก็เริ่มที่จะพยายามหาอะไรที่มาทุ่นแรงคน ก็คือพยายามใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องการหาก๊าซธรรมชาติอย่างเดียวมันรวมถึงเรื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆมากมายรวมถึงเรื่องก๊าซเนี่ย มนุษย์เราก็ค่อยๆทดลองศึกษาไปเรื่อยๆจนรู้ว่ามันสามารถเอาก๊าซที่อยู่ในชั้นหินเก็บกักมาใช้งานได้นะซึ่งกว่าจะรู้ว่าเราจะมีวิธีการเอาก๊าซธรรมชาติมาใช้ได้ยังไงเนี่ยก็ใช้เวลากันยาวนานมากๆเหมือนกัน
เรารู้สึกว่า เหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะก็เป็นเหตุการณ์สำคัญนะที่สร้างประโยชน์ต่อเนื่องมาให้กับมนุษยชาติจนมาถึงรุ่นเรา
เรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โลกเราอะเดินหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ได้เลย
แล้วที่แบบว่าเราตอนแรกเรามองว่าวิทยาศาสตร์ไกลตัวจริงๆวิทยาศาสตร์ไม่ได้ไกลตัวนะอยู่รอบๆเรามาโดยตลอดในทุกสิ่งอย่าง
คือคนจะชอบมองว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องของสูตรแต่ที่จริงวิทยาศาสตร์คือทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแม้กระทั่งการหายใจ
แล้วหายใจเข้าเป็นอะไรอะ
หายใจเข้าเป็นเธอ
หายใจออก
ก็เป็นเธอเหมือนเดิม
และเราจะสามารถเอาก๊าซธรรมชาติเหล่านั้นอะมาใช้ได้ไงบ้างคือตามความเข้าใจเราขุดแล้วเอามาใช้ได้เลยไหมหรือว่าต้องมีการแปรสภาพก่อน
กว่าเราจะเอาก๊าซมาใช้งานได้เนี่ยอย่างที่เราเล่าว่ามันอยู่ในชั้นหินเก็บกักที่ลึกมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆในการขุดเจาะขึ้นมาใช้อย่างกรณีประเทศไทยคืออ่าวไทยเนี่ยก็จะต้องมีการไปตั้งสถานีขุดเจาะกันอยู่ที่กลางทะเลเมื่อขุดเจาะขึ้นมาได้แล้วเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการลำเลียงก๊าซพวกนั้นเข้ามาเพื่ออะไรเข้ามาในโรงงานแยกก๊าซเพื่อที่จะแยกไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่น ก๊าซหุงต้ม เป็นเชื้อเพลิงรถยนต์ เชื้อเพลิงโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์พลาสติกที่เราใช้
อันนี้เราเห็นภาพแล้วแหละว่ากว่าจะเป็นก๊าซมาให้เราใช้อะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง ทีนี้อีกเรื่องนึงที่เราอยากรู้ก็คือ หลังจากที่เราไปทำการสำรวจจนเจอขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยก๊าซที่ได้มาเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันหมดเลยไหมหรือว่าต้องมีการเอาไปแยกประเภทกันอีก
นักเรียนเตรียมจดนะครับ
อันนี้ครูอะไรคะครูเพ็ญศรี
ครูจิรวัฒน์
และครูเพ็ญศรีสอนอะไร
ครูเพ็ญศรีสอน อะไรอะ
ครูเพ็ญศรีสอนทุกวิชาเพราะสอนแทนแต่ก็วิชาที่ไปสอนแทนคือสอนวิชาตัวเอง
สอนทุกวิชาที่ดูอะ มาเข้าดีกว่า ก็คือก๊าซที่เราขุดเจาะและลำเลียงเข้ามาได้แล้วเนี่ย แบ่งเป็น2ประเภทหลักๆจำชื่อ2ชื่อนี้ให้ดีก่อน ชื่อแรกคือ Dry Gas
Dry Gas
แล้วก็ Wet Gas จำได้แล้วนะ
ไม่ได้ จำได้
อ่ะลองมี2ตัวมีอะไรบ้าง
Dry Gas Wet Gas
ถือว่าใช้ได้เลยก๊าซประเภทแรกที่เราพูดถึงก็คือ Dry Gas Dry Gas เนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาติที่มีองค์ประกอบหลักคือมีเทน แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆด้วยก็คือเพนเทนบิวเทนโพรเพนแล้วก็อีเทน
แล้วมีเบนเทนไหม
ไม่มีถ้าเบนเทนจะแปลงร่างได้
<laughs>
เราไม่ advance ถึงขั้นนั้น แล้วที่สำคัญมากเลยก็คือก๊าซมีเทนเนี่ยแหละเป็นก๊าซที่เราเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าแล้วก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยก็คือใช้เป็นเชื้อเพลิงเหมือนกัน
เท่ากับว่ามีเทนเนี่ยเป็นก๊าซสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีไฟฟ้าใช้ถูกไหม
ถูก
แล้วประเภทที่สองล่ะ
ประเภทที่2ก็คือ wet gas Wet gas เนี่ยเป็นก๊าซธรรมชาติที่มีสารไฮโดรคาร์บอนหลายตัว นอกจากมีเทนแล้วเนี่ยยังมีอีเทน เพนเทน โพรเพน แล้วก็บิวเทนด้วย
ฟังดูชื่อก็คล้ายๆประเภทแรกนะแล้วอย่างนี้เขาต่างกันยังไงอะ
ความต่างก็คือตัว dry gas เนี่ยองค์ประกอบหลักเขาคือก๊าซมีเทนเขาก็จะมีโพรเพน บิวเทน เพนเทน แล้วก็อีเทนเนี่ยมีอยู่ในนั้นนะแต่ว่าน้อยเพราะฉะนั้นเวลาไปใช้งานเนี่ยส่วนมากก็เอาไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้าหรือโรงงานอุตสาหกรรมตามที่เราเล่า
เพราะว่ามีเทนเนี่ยเป็นก๊าซที่ถูกนำไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าและพลังงานเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมเป็นหลักถูกไหม
ถูกต้อง ทีนี้ ตัว wet gas เนี่ย เขามีมีเทนเหมือนกันแต่ว่ามีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนอื่นๆในจำนวนที่เยอะกว่าทั้งโพรเพนบิวเทนอีเทนแล้วก็เพนเทนที่เราเล่ามาเนี่ยแหละทำให้สามารถเอาไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้มากกว่า อย่างเอาไปทำก๊าซหุงต้มไปเป็นเชื้อเพลิงรถยนต์หรือไปเป็นสารในผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆทั้งหม้อถังกะละมังไหชามขวดทั้งหลายที่เราใช้เนี่ยก็มาจากตัวนี้ทั้งนั้นเลย
ก็คือเขาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ตอนแรกนี่ฟังดูเหมือนจะไกลตัวนะเพราะว่าชื่อวิทยาศาสตร์เยอะไปหมดเลย
ไกลก็
แต่พอบอกว่าเอามาทำเป็นอะไรบ้าง อย่างก๊าซหุงต้ม ไฟฟ้าพลาสติก ถ้วยถังกะละมังหม้อ ก็ทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวเราในชีวิตประจำวันมากแค่ไหน แล้วก็เอ๊ะอย่างหนึ่งตอนแรกที่จวบอกว่า ก๊าซเนี่ยถูกจำแนกเป็น2ประเภทหลักๆใช่ไหมคือ Dry Gas กับ Wet Gas เจ๊อยากรู้ว่าในอ่าวไทยของเราเนี่ยเป็นก๊าซประเภทไหน
เราโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าอ่าวไทยเนี่ยจะมี waste gas เยอะมาก เราสามารถเอาสารไฮโดรคาร์บอนทั้งหลายเนี้ยไปต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้ประเทศเราได้เยอะมากๆ
อย่างที่บอกว่า wet gas เนี่ยเขามีของดีในตัวเยอะที่สามารถแยกไปเป็นก๊าซประเภทต่างๆทีนี้หลังจากแยกแล้วเนี่ยเขาถูกนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนอกจากสิ่งที่เราพูดไปในตอนต้นที่แบบมันใกล้ตัวเข้ามาอีกที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอ๋อสิ่งนี้เกิดจากเจ้า wet gas นี่แหละ
อย่างที่เราเล่าไปว่าตัว wet gas เนี่ยมีสารประกอบไฮโดรคาร์บอนหลายตัว เรามาเล่าเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง ไปที่ตัวแรกที่เราพูดชื่อคืออีเทน
เตรียมจดนะคะเตรียมจดค่ะเตรียมจด
อีเทนนะครับผม อีเทนเนี่ยใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นต้น แล้วก็ใช้ทำเมล็ดพลาสติกโพลีเอทิลีนหรือที่เรียกกันว่าพลาสติก PE
เก่งมาก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเอาไปทำพวกเส้นใยพลาสติกชนิดต่างๆ ประเภทต่อไปคือโพรเพน โพรเพนเนี่ยเอาไปทำเมล็ดพลาสติกโพลีโพรพิลีน วงเล็บ PP ง่ายๆจำง่ายๆ PP นะ เอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง อย่างเสื่อพรมปูพื้น ผ้าอ้อม ผ้าอนามัย หรือแม้กระทั่งถุงใสทนความร้อนที่เอาเข้าไมโครเวฟได้
อย่างถุงใส่นี่เวลาไปบ้านงานนี่พกไปเองหรือว่าไปเอาที่งาน
ถ้าไม่สนิทต้องพกไปเองเวอร์ได้โตหน่อย แต่ถ้าเกิดสนิทก็เอาจานเอาถ้วยไปเลย
ก็คือไม่ต้องใช้ถุง
ถุงไม่จำเป็น
แล้วก็ปกตินี่บางบ้านไม่ได้มีแค่วันงานนะที่ตักแจกก่อนจะถึงวันงานอ่ะจะต้องมีการเป็นเขาเรียกวันแจก
แล้วทำไมเราต้องรอให้เขาเอามาแจกล่ะ
เราก็ไปเองซะเลยสิเขาจะได้ไม่ต้องเปลืองพลังงานในการเอามาให้เราเป็นการช่วยประหยัดพลังงาน
อันนี้อย่าลอกเลียนแบบนะครับ
มีอยู่หลายพื้นที่
โดยเฉพาะ
ไม่พูดดีกว่าแล้วประเภทต่อไปล่ะ
ต่อไปก็คือบิวเทน บิวเทนเนี่ยใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารเติมแต่ง เพื่อเพิ่มค่าออกเทนในน้ำมัน แล้วก็ยางสังเคราะห์ แล้วก็ทำเมล็ดพลาสติก ABS
รองเท้าบางยี่ห้อเจ๊มีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งที่ตรงส้นน่ะเขาสลักไว้ว่า ABS
เสียดายไม่เคยซื้อรองเท้าเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์ใช้ก็
แล้วเอาที่ไหนใส่
ชอบไปวัดไปทำบุญ ก็เล็งๆดูคู่ไหนงามๆก็เสียบ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจคะเจอตัวแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังเหมือนไกลตัวนะ แต่โพรเพนกับบิวเทนที่เราพูดเมื่อกี้ ถ้าเอามารวมกันจะกลายเป็น LPG
LPG ที่เราเติมใช้
ก็ทั้งก๊าซหุงต้มทั้งที่ใช้เติมรถตามปั๊มแก๊สทั้งหลายเนี่ย ก็คือ LPG ตัวเดียวกันเลย แล้วมาถึงตัวสุดท้ายที่เราจะยกตัวอย่างแล้ว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
โอ้โหนี่เป็นชื่อก๊าซที่ดิฉันคุ้นชินที่สุดในชีวิตแล้วแต่ถึงแม้จะคุ้นชินยังไงอะแต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้าง
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นส่วนประกอบของ waste gas ด้วย พอเราแยกออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปทำให้เขาอยู่ในสถานะของแข็งได้ ฟังอาจจะงงใช่ไหมถ้าพูดอีกคำหนึ่งคือเขากลายเป็นน้ำแข็งแห้ง
อ๋อที่แบบเวลาเราใช้สำหรับขนส่งอาหาร
ขนส่งอาหารหรือว่าเวลาส่งเครื่องดื่มได้ทั้งหมดเลย
หรือไอศกรีมที่เวลาเขาใส่มาก็คือน้ำแข็งแห้งที่ทำมาจากคาร์บอนไดออกไซด์นี่แหละ
คือน้ำแข็งแห้งตัวนี้เลยแล้วเจวีรู้ไหมว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยไม่ได้ใช้เพื่อการถนอมอาหารอย่างเดียว
เอาไปทำอะไร
เขาเอาไว้เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการทำฝนเทียมด้วย
จริงเหรอ ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนอันนี้พูดจริงๆคือ EP เนี้ยทำให้เราได้เห็นเลยว่าหลายเรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเรื่องก๊าซที่เราไม่คิดว่าจะอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้แล้วก็ได้รู้ถึงจุดกำเนิดประเภทและการนำไปใช้ประโยชน์ของก๊าซประเภทต่างๆ
ที่เราเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยเราอยากให้เห็นข้อสำคัญเลยว่าก๊าซพวกนี้ไม่ได้เกิดได้ง่ายๆนะ ถ้าจะผลิตกันใหม่ก็ต้องใช้ทุนกันเยอะมากไหนกว่าจะเอาลำเลียงเข้ามาได้ขุดเจาะขึ้นมาเนี่ยยากยากไปทุกขั้นตอนเลย ความต้องการพลังงานมีมากเรียกว่าช่วยกันประหยัดคนละไม้คนละมือดีกว่า
EP เนี้ยทำให้เราตระหนักได้อย่างหนึ่งว่าการประหยัดพลังงานอ่ะไม่ใช่แค่ภาพใหญ่อย่างการประหยัดไฟฟ้าหรือน้ำมันแม้กระทั่งของใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะเราก็ต้องรู้จักใช้อย่างรู้คุณค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด
เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยตัวคุณ
ทุกคนอยากเป็นฮีโร่แต่ไม่มีใครอยากช่วยแม่ล้างจานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโลกวิวัฒน์และช่องpeepzdocด้วยนะคะ
ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับเข้ามาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย
และเราก็ยังมีรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนนะคะทางช่องไทยรัฐสตูดิโอค่ะ
เรียกว่าสนุกไม่แพ้กันครับผม
และนี่ก็คือโลกวิ
วัด Podcast
ตึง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